大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า不料 bú liào อยู่ใน H S K หก แปลว่า นึกไม่ถึง หรือไม่ได้คาดคะเนมาก่อน เรามาดูวิธีการใช้กันค่ะ 不料มักจะใช้คู่กับ จิ้ง หรือ เช่ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ今天早上天气很好，不料下午竟下起了大雨。今天早上天气很好，不料下午竟下起了大雨。วันนี้ตอนเช้าอากาศดีมาก นึกไม่ถึงเลยว่าตอนบ่ายฝนจะตกหนัก小王赶去书店，不料却发现书店已经关门了。小王赶去书店，不料却发现书店已经关门了。เสี่ยวหวางรีบไปร้านหนังสือ แต่กลับพบว่าร้านหนังสือปิดไปแล้ว แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。